หนุนซาเธอไปไหนมาหรอ
ฉันเพิ่งมาจากโรงอาหาร นี่ เจิ้น ลิลลี่ พวกเธอรู้ไหมว่าอาหารวันนี้อร่อยมาก
ก่อนรับประทานอาหารพวกเธอล้างมือไหม
ล้างสิยะฉันก็ล้างทุกครั้งนั่นแหละ
ล้างสิยะฉันล้างทุกครั้งนั่นแหละ
นี่พวกเธอรู้ไหมการล้างมือมีเจ็ดขั้นตอน
หรอ แต่ละขั้นตอนทำอย่างไรล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องนี้คุณครูดอกรักแน่
สวัสดีค่ะ หนูลิลลี่ หนูเจิน หนูลินซา การล้างมือเหรอคะ มีอยู่เจ็ดขั้นตอนค่ะ คือหนึ่ง ฝ่ามือถูกัน สอง ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว สี่ หลังนิ้วถูฝ่ามือ ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ หก ปลายนิ้วมือถูขวาฝ่ามือ เจ็ด ถูรอบข้อมือค่ะ ก็คงจะนำไปปฏิบัตินะคะ สวัสดีค่ะ